สวัสดีครับ แฟนเพจครับครูต้าร์ Channel ครับผม มื้อนี้ก็อยู่กันที่สวนสาธารณะสระหลวงนะครับเทศบาลตำบลบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับ ไปเบิ่งทิวทัศน์ทั่วไปกันแล้วนะครับ นี่กำลังบำบัดน้ำนะครับผม สถานที่ทั่วไปนะครับ มี จุด ออกกำลังกายนะครับผม สนามเด็กเล่นของเด็กนะครับ บริเวณรอบๆก็เป็น ที่พักอาศัยเป็นบ้านนะครับของชุมชนนะครับเทศบาลตำบลบ้านเขว้าครับ นี่เป็นตลาดสดเทศบาลนะครับผม เป็นจุดศูนย์รวมอีกหนึ่งที่นะครับเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอบ้านเขว้านะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับเหมาะสำหรับพักผ่อนครับยามแลงยามเช้าครับผม เป็น ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อาคาร ศูนย์ส่งเสริมผ้าไหมนะครับเป็นอาคารจำหน่ายผ้าไหมนะครับผม คลิปหน้าอาจจะพาเข้าไปเบิ้งนะครับ เป็นสวนสาธารณะครับ โครงการสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ของเทศบาลบ้านเขว้า เป็นบรรยากาศเด็กๆนะครับ ศูนย์รวม สถานที่ออกกำลังกายครับ พร้อมกับจับจ่ายซื้อของครับเป็นตลาดสด ซึ่งก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งครับของอำเภอบ้านเขว้านะครับผม เหมาะสำหรับพักผ่อนครับบรรยากาศร่มรื่นครับผม สวนสาธารณะสระหลวงเทศบาลตำบลบ้านเขว้าครับ เป็นสระเก่าแก่นะครับผม สำหรับคลิปนี้พอกันแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วครับ สวัสดีครับ